คอมนี่เป็นของใคร
ของหนู
ของเราใช้เราใช้ประจำไหม
ไม่ไม่ได้ใช้ของหนู
อืม เอาไป
อ่าโอเคและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอันนี้ของใคร
อืม
อันนี้ข้างบนของ
ของใคร
ชี้นะชี้ไผ่ ปัก
แม่บอกของใครก็ไม่รู้
จริง อืมนะอ้าวอ้าว
อ่ะเธอเธอชี้เธอจับ
ยังยังไม่เปิดอะไรนะอันนี้เรายังไม่เปิดอะไร
อันนี้ของเด็กน้อยของหนู
อ่า
นี่ของเธอนะ
สู่บัญชี
อืม
อันนี้อันเดิมตั้งแต่ ทอง
อ่ะไม่เป็นไรแล้วไอ้ที่ที่เราใช้ทำอันนี้ล่ะสารมัน
อ่า
กรุงศรีธกสแล้วก็
ธกสเป็นเงิน
กสิกร
เด็กน้อยเข้าค่ะ แล้วก็เป็นเงินฝากที่หนูฝากเงินสงเคราะห์บุตร ทุกเดือน
อืม
อันนี้อันนี้บัตร
ไป
เอ ที เอ็ม อันเดียวกันไหม
อันนี้มันของแฟน
อ่า
อ๋อ
คลิกไหมเดินนะ
ไม่ได้ทำของ
สีแดงนะ
รถ รถเอาไปล้างเหรอ
ได้อยู่
อยู่ในรถเหรองั้นเดี๋ยวต้องกลับไป
อ่า
เดี๋ยวนะหนูไม่รู้ว่าอยู่ในรถไหม
เอา เร็ว
ไม่รู้อันนี้เราดูคร่าวๆเราเรา
อ่า
ถ้าให้แม่พาดู
โอ้โหหมด
ในตู้มีอะไรไหม
อ่า
ไม่มี
ในโทรศัพท์มันมีเน็ตแบงก์ของธนาคารนี้เนี่ย
อ่า เออขอรหัสโทรศัพท์ด้วยครับพี่
เนี่ยเดี๋ยวเธอเอารหัสให้เขา
อ่า
ธกสเหรอคะ
ไม่ไม่ได้จด
อ่าเน็ตแบงก์ที่ที่ที่อยู่ในโทรศัพท์อ่ะ
ดูคร่าวๆ
โอเค
ขอดูเน็ตแบงก์ที่อยู่ในโทรศัพท์
บัญชีอย่างเดียวอย่างนี้
พอพอพี่บอกได้ตัวผมเลย
หยุด
เข้าเลยไม่ใช่พอได้ตัวเลยเข้า
อ๋อ เอาไปเข้าใช่ไหมเออเออ
อะไรกันนั่น
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยอมออกอะดิดึงเกมเลย
เดี๋ยวเอา โทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์ที่อยู่ในเน็ตแบงก์
เออเราก็เอาแล้ว หลอกประตูหลังแล้วบอก
เออนั่นแหละ
เออ
คราวนี้
เอาอ่ะ
ไอโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เนี่ย
เออ
มันคือโปรแกรมอะไร
เอออ่ะไป ถ่ายมา ถ่ายมาถ่ายมาเออเอา เดินมาใกล้ๆอืมดูสิ โอ้โห เออ
อันนี้ของของเราเป็นทำหน้าที่อะไรใน
เออเอา
บอกแน่
ไม่อธิบายอธิบาย
เออ
บอกตรงๆนะตอนนี้เราอยากรู้เฉย
หนูไม่ได้ใช้สักเครื่องค่ะ
แล้วมันคนของใคร
แค่เอามาขอมาฝากไว้เฉยหนูไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ฝากอะไรมาจำ
เก็บไว้เอา
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เครื่องเครื่องเครื่องโบราณเครื่องแบบว่าหมดสภาพ
เพราะหนูกำลังจะซ่อมใช่เครื่องมัน
อันนี้มันเก่าเลย
มันมันใช่
อันนี้คืออะไรพี่
มันช้า
เครื่องที่
นี่ไง